เก็บทรงไม่ค่อยอยู่นะครับล่าสุดคู่แข่งของทองคำเนี่ยนะครับก็ล้มหัวทิ่มนะครับหลุด ห้าหมื่น เหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่มาที่ไปเกิดอะไรขึ้นและราคาจะกลับมาได้ไหมเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
นี่เป็นหนึ่งคนนะครับผมคิมมาคุยในช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันครับวันนี้จะนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับคู่แข่งตัวฉกาจอันดับต้นๆของทองคำนะครับที่ไม่ใช่ silver ที่ไม่ใช่ copper นะครับล่าสุดนี่ครับราคาร่วงหลุดกว่า ห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง บี ที ซี นะครับซึ่งก็เป็นการปรับฐานที่รุนแรงนะครับโดยร่วมไปกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับจากบทวิเคราะห์ของ Bloomberg เนี่ยนะครับดูจากกราฟของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับทางเทคนิคเนี่ยก็บอกว่ามันมี overbought extremely overbought นะครับหรือว่าเฮ้ยมีแรงซื้อมามากเกินไปในช่วงหลังๆครับดังนั้นเนี่ยการจะถูกปรับฐานครั้งรุนแรงเนี่ยมันก็เป็นไปได้ครับในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เนี่ยครับก็มีการนำ Bitcoin เข้ามาในการเทรดค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งคุณหนึ่งประมินนะฮะก็ได้โพสต์ลงไปว่ามีการนำ Bitcoin เข้ามาในการเทรดครั้งใหญ่ที่สุดนะครับจำนวน สองหมื่นแปดพัน บี ที ซี นะครับมูลค่ากว่า สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับการที่รายใหญ่เนี่ยเอาของเข้ากระดานเทรดเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่จะถูกเทขายออกมาได้ครับซึ่งตัวเลข สี่หมื่นแปดพัน ล้านเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้นๆนะครับเพราะว่าถ้ามันตีเป็นเงินบาทเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งจุดห้า billion พอดีนะครับหลายคนเนี่ยก็จะไปโยงว่าเฮ้ยมันคล้ายๆกับตัวเลขที่เทสลาเออไปซื้อเลยนะหรือว่าแหม่ใช่หรือเปล่าครับและความแสบนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยอีลอน มัสก์เนี่ยครับวันที่ ยี่สิบ ก็ได้มาโพสต์โดยด้วยว่านะครับ Bitcoin บี ที ซี หรือว่า อี ที เอฟ เนี่ยนะครับเฮ้ยมันดูจะแพงเกินไปด้วยนะฮะก็ไม่รู้นี่คือสาเหตุหนึ่งหรือเปล่านะทำให้ Bitcoin เนี่ยราคาร่วงไปหลุด ห้าหมื่น เลยนะครับถึงหลุดต่ำสุดเนี่ยไปหลักสี่ด้วยซ้ำครับเอาจริงเนี่ยชาวเน็ตก็ตั้งข้อสังเกตนะครับเพราะว่า บี ที ซี เนี่ยมันหลุดลงมาอย่างรุนแรงและมีการ rebound เด้งกลับไปนะครับทำกราฟ pattern Tesla Flag นะครับหรือ Tesla Pattern เนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าเรียนจากสำนักไหนนะฮะใครสายเทคนิคได้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับแต่ไม่ว่าจะทำกราฟ pattern อะไรเนี่ยสุดท้าย บี ที ซี ก็ยังกลับมาร่วงหนักอยู่ดีครับก็เรียกว่า Bitcoin เนี่ยเพิ่งทำราคาเท่ากับทองคำหนึ่งกิโลไปหยกๆนะครับก็แน่เป็นอดีตไปแล้วครับตอนนี้น่าจะหลุดลงมาต่ำกว่าทองคำแล้วนะครับก็นึกถึงคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะที่บอกว่าใครซื้อ Bitcoin เกินล้านหกเนี่ยนะครับแหมแหมเกินล้านหกปุ๊บร่วงจริงๆเลยนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะครับนายเจเจเล่นเนี่ยก็ออกมาบอกด้วยนะครับว่า Bitcoin เนี่ยแหมมันไม่ effective ซะเลยนะครับมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ในการชำระเงินโอนเงินนะครับแล้วก็ทำการที่ Bitcoin ก็ร่วงไปพอดีเลยนะครับก็เรียกว่าได้ซีนเต็มๆนะสำหรับขุนคลังคนใหม่ของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับซึ่งเนี่ยเข้าใจได้นะครับเพราะว่า Bitcoin เองเนี่ยมันราคาผันผวนมากการเก็บรักษามูลค่าอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างยากแล้วการที่ใช้มาโอนถ่ายจริงๆเนี่ยก็ดูไม่สะดวกเหมือนจะเป็นพวก stable coin ต่างๆครับซึ่งก่อนหน้านี้นั้นเจเล่นเนี่ยก็ได้มาเตือนนักลงทุนนะครับว่าระวังไว้ Bitcoin มัน highly speculate นะครับนี่หรือว่าเป็นการเก็งกำไรแบบสุดโต่งนั่นเองครับก็เรียกว่าคงไม่ชอบ Bitcoin อย่างมากๆเลยนะครับสำหรับขุนคลังคนใหม่นะก็ออกมาเตือนทีๆนะคงเป็นห่วงนักลงทุนแหละดูออกนะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ครับทาง เจ พี Morgan เนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่า Bitcoin แพงไปนะครับควรจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับเพราะเขามองว่า พลังไฟค่าไฟในการขุด Bitcoin อยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะครับการที่มันขึ้นไป ห้าหมื่น เกือบจะ หกหมื่น เนี่ยเฮ้ยแพงไปสุดท้ายมันควรจะลงกลับมาประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับซึ่งหากพูดถึง Bitcoin เนี่ยเขาไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้นั่นคือนายปีเตอร์ชิฟนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยปีเตอร์ชิฟก็ออกมาบอกว่าเขาเห็นด้วยกับอีลอน มัสก์นะที่อีลอนบอกว่า Bitcoin กับ fiat มันก็งี่เง่าพอๆกันนั่นแหละนะครับแต่ Bitcoin เหมือนจะงี่เง่าน้อยกว่านิดนึงนะฮะซึ่งเนี่ยบอกแล้วอ่ะเหมือนกันผมคิดเหมือนคุณแหละอีลอนนะครับแต่ทองคำไม่เหมือนนะครับทองคำเนี่ยเป็นเหมือน money นะฮะที่แบบทรงพลังมาอย่างยาวนานครับแต่ก็นึกว่าสองคนนี้จะจบกันสวยนะครับสุดท้ายเนี่ยอีลอนมัสก์ก็ออกมาตอบกลับนะครับบอกว่าเฮ้ยทองคำสมัยนี้ไม่เหมือนทองคำเมื่อก่อนแล้วนะเอาจริงๆเนี่ยเงินเนี่ยก็คือ Data เรื่องของข้อมูลในการแลกเปลี่ยนทำ transaction นะครับอะไรที่แก้ปัญหาเรื่องของความล่าช้านะครับหรือว่าความผิดพลาดได้ในการแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับเฮ้ยมันก็เป็นเงินได้เท่านั้นแหละนะครับซึ่งทองคำอ่ะมีจุดอ่อนตรงนั้นคือว่าบางครั้งเราไม่รู้ว่าทองคำนี่มันมูลค่าเท่ากันหรือเปล่าปลอมแปลงหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งล่าช้าในการขนย้ายมาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยนะครับซึ่งหากมองจริงๆเนี่ยตัว Bitcoin ทำได้ดีกว่าครับความจริงนะครับอีลอน มัสก์เองก็ไม่ธรรมดานะครับอย่าคิดว่าเฮ้ยเขามาแซวดอทคอยหรือทวิตเตอร์อะไรเพี้ยนๆแปลกๆเนี่ยนะครับจะดูเหมือน look down เขาไปหน่อยเว้ยอีลอนคุณดูเพี้ยนๆนะแต่ความจริงแล้วนะครับเขาเป็นผู้ก่อตั้ง PayPal นะฮะเป็นการโอนเงินระดับโลกเลยที่ทุกคนรู้กันนะซึ่ง PayPal เนี่ยเกิดก่อนบล็อกเชนอีกนะครับและการที่เขาตอบคำถามปีเตอร์ชิฟเนี่ยเรื่องของทองคำเนี่ยครับเรื่องของการโอนถ่าย money คือ Data ที่แบบว่ามาทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนกันโดยสมบูรณ์เนี่ยนะครับความจริงตัวกลางจะเป็นอะไรก็ได้แต่ขอตอบคำถามหนึ่งคือเฮ้ยมันมีประสิทธิภาพมันแลกเปลี่ยนกันได้มันไม่ error มันมีความง่ายในการถ่ายโอนถ่ายกันเนี่ยอะไรก็เป็น money ได้ครับนั้นเขาถึงมองว่า Bitcoin เนี่ยถึงน่าสนใจครับซึ่งนี้แสดงถึงว่าอีลอนเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องของการเงินการแลกเปลี่ยนอย่างแท้จริงเลยนะครับนั้นไม่ธรรมดานะการที่อีลอนหรือว่าการที่เขาสนใจเรื่อง Bitcoin เทสลาใจ Bitcoin เนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่มากกว่าจะคิดก็ได้ครับก็มีชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าอีลอนหรือเปล่าที่คือซาโตชินากาโมโตะนะครับซึ่งนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องที่สนุกเป็นปัญหาที่ให้ดูในอนาคตนะครับก็มาสรุปคลิปคลิปนี้กันหน่อยว่าความรู้อะไรบ้างคืออย่างแรกเนี่ย Bitcoin นะครับร่วงมาอย่างรุนแรงนะครับท่ามกลางคนบอกว่าแพงไปแล้วเราเองก็บอกว่าแพงไปเลยนะครับหรือแม้กระทั่งนักวิเคราะห์ของ เจ พี Morgan ก็บอกแพงเกินไปมันควรจะอยู่ประมาณ สองหมื่น เหรียญน่ะเพราะค่าไฟมันแค่หมื่นหนึ่งอ่ะมันจะแพงในขนาดนั้นนะครับพร้อมทั้งเกิดการสงสัยการปรามาสของทาง regulator นะครับเจเน็ตเยเลนนะครับเป็นคลังนะขุนคลังคนใหม่ของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับที่มีท่าทีที่จะต่อต้าน Bitcoin มาตลอดเวลานะผมแกพูดถึง Bitcoin เนี่ยเยอะมากๆอย่างเช่นเรื่องของการถูกใช้ในธุรกรรมที่มันสีเทาอันตรายนะครับการเก็งกำไรมีความเสี่ยงเรื่องเงินเสียมูลค่านะครับหรือบอกว่า Bitcoin เองเนี่ยก็ไม่ effective หรอกไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่เลยซึ่งก็รู้แหละว่าไม่ชอบนะครับดูออกนะครับแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยครับอีลอน มัสก์เนี่ยที่มีความเข้าใจนะในมุมของเรื่องของการเงินเป็นผู้ก่อตั้ง PayPal สมัยตั้งแต่ก่อนเกิดบล็อกเชนเนี่ยนะครับผมว่าเขาไม่ธรรมดาหรอกการที่เขาเล็งเห็น Bitcoin อาจจะมีมุมในที่เราไม่รู้ก็ได้นะครับซึ่งท้าย Bitcoin จะขึ้นหรือจะลงเนี่ยก็ต้องรอดูว่าจะไปไงต่อไปนะครับคนเชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อก็ ด่าอย่างเดียวด่าทั้งวันแหละนะครับสุดท้ายนะตอนนี้ Bitcoin ราคาล้านห้านะครับใครซื้อตัวนี้ก็ถือว่าไม่โง่แล้วนะครับถ้าซื้อเกินแล้วผมอาจจะโง่นะครับโอเคนี่ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจบถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับถ้าใครจะฟังคุณดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็กด subscribe ห้องวงในเลยครับเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับได้ความรู้วงในแล้วก็บทวิเคราะห์ระดับโลกมาเสิร์ฟคุณถึงที่เลยทุกเดือนทุกวันหลายวันนะครับโอ้โหจัดเต็มขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.